ธี่หยด เสียงสุดหลอนที่ทุกคนสงสัยกันว่าคือเสียงอะไร จากเรื่องเล่าสุดสยองขวัญในกระทู้พันทิป สู่จอภาพยนตร์ครั้งแรกของประเทศไทย กับหนังไทยบนจอยักษ์ ไอแม็กซ์ เต็มรูปแบบที่จะได้สัมผัสประสบการณ์สุดสยองขวัญ กับผู้กำกับทองสุข สิบสาม ภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญที่ถูกดัดแปลงมาจากนวนิยาย ชื่อ ธี่หยด แว่วเสียงครวญครางจากคุณกิตเล่าถึงความลึกลับ ชวนขนลุกของเสียงธี่หยด ที่ถูกเขียนบนพันทิปจนกลายเป็นนิยายดัง ก่อนที่คุณกิตจะนำมาเล่าอีกครั้งในรายการ The Ghost Radio ให้ผู้คนได้ติดตามความหลอนของเรื่องราวเสียงความหลอนยามค่ำคืน จนกลายมาเป็นภาพยนตร์สยองขวัญมาพร้อมเสียงธี่หยด ชวนขนหัวลุกจนหลายคนอยากได้ยิน เรื่องราวเหตุการณ์กว่า ห้าสิบ ปีก่อน เรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ณจังหวัดกาญจนบุรี ใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์สยองขวัญ สามารถรับชมได้ที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ทุกสาขา ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เป็นต้นไป